จะมาแนะนำ แผงโซลาร์เซลล์2แผง 12 โวลต์100 วัตต์ครับ กำลัง test ส่ง ลูกค้า นี่นะครับ จากการต่อเป็น 2 แผง ต่อแบบขนาน 12 โวลต์ แผงละ 6 แอมป์ ก็ออกมาประมาณ 12 แอมป์ ครับผมตามสายนี้เลยครับ แล้วก็มาเข้าวงจร โซลาร์เซลล์ที่ผมทำเองแบบชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้า คัทเอาท์ จากคัทเอาท์เข้าตัวควบคุม control charge 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์อันนี้รองรับได้ถึง 20 แอมป์ครับ จากนั้นก็จะ control charge ก็จะต่อชาร์จเข้ามาแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็ จากแบตเตอรี่ต่อเข้า อินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ 1,500 วัตต์ ต่อไปใช้งานนะครับ จากนี้ใช้งาน นี่ครับ ไฟ 220 ใช้งานพัดลม 2 ตัว กาต้มน้ำร้อน แล้วก็ที่จริงใช้หม้อหุงข้าวก็ได้อีกครับ อันนี้เราทดสอบแค่นี้ก่อน เพราะว่า test ส่ง นายก อบต.สวนดอกครับ อันนี้เป็นวงจร ง่ายๆ เหมาะสำหรับ ใช้กับเถียงนา นี่ครับง่ายๆใช้กับไฟฟ้าได้ด้วยครับตัวนี้ไฟฟ้าไม่ได้เอามาลอง ครับผม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ